กระทรวงวัฒนธรรมร่วมสืบทอดประเพณีสงกรานต์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สงกรานต์วิถีใหม่ต้อนรับปีใหม่ไทยพุทธศักราช 2565 ที่วัดประยุรวงศาวาสเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สงกรานต์วิถีใหม่ต้อนรับปีใหม่ไทยพุทธศักราช 2565 โดยมีพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสเป็นประธานสงฆ์นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมกันนี้นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์อธิบดีกรมการศาสนาผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาตลอดจนพุทธศาสนิกชนประชาชนทั่วไปร่วมในพิธี ภายหลังพิธีนายอิทธิพลคุณปลื้มกล่าวว่าวันสงกรานต์ถือเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทยมาแต่โบราณ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาจึงได้ร่วมสืบทอดประเพณีดังกล่าวโดยจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สงกรานต์วิถีใหม่ต้อนรับปีใหม่ไทยพุทธศักราช 2565 นำพลังบวรบ้านวัดศาสนสถานโรงเรียนมาเป็นกลไกสำคัญในการร่วมสร้างสังคมคุณธรรมนำมิติทางพระพุทธศาสนามาพัฒนาจิตใจให้เกิดความสุขสงบร่มเย็นส่งเสริมพุทธศาสนิกชนเข้าวัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลเจริญจิตภาวนา นำหลักธรรมทางพุทธศาสนาดำเนินชีวิตและเพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีในมิติทางพระพุทธศาสนาไว้ขอให้ประชาชนงดสาดน้ำงดจัดการละเล่นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 จัดกิจกรรมภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด
โดยทางกระทรวงได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ เป็นบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า และก็ได้มีการสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์นะครับ ก็ณวัดประยุรวงศาวาสสำหรับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเราได้ออกข้อแนะนำข้อปฏิบัตินะครับเสนอต่อสบคไปแล้ว แล้วก็ได้มีการ พิจารณาแล้วก็ได้มีการรณรงค์ไปทั่วประเทศนะครับณตอนนี้นะครับวันมหาสงกรานต์ก็ถือว่าภาพรวมยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับยังไม่ได้มีการแจ้ง ในเรื่องของการฝ่าฝืนมาตรการใดๆนะครับก็ถือว่า พี่น้องประชาชนแล้วก็ ผู้ที่จัดกิจกรรมนั้นมีความเข้าใจในเรื่องของมาตรการนะครับที่เรา ทั้งอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์นะครับรวมถึงในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันคือโควิดเราก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะครับ